สวัสดีครับ เราคืออาคันตุกะนะครับ นักกิจกรรม นักท่องเที่ยว ตัวจริง เสียงจริง เที่ยวได้ในทุกรูปแบบ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เรายังเชื่อว่าทุกที่ในโลกนี้ หรือในแต่ละภาค ในแต่ละจังหวัด ยังมีศิลปะวัฒนธรรมความเป็นอยู่ตลอดไปจนถึงแหล่งท่องเที่ยว สถานที่พักอาหารการกิน แต่ละแห่งล้วนมีความแตกต่าง โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ท้าทาย ชวนให้เราออกเดินทางไปค้นหา ขอเชิญทุกท่านไปกับเรานะครับ อาคันตุกะครับ
อาคันตุกะ ไปไหนครับ เดี๋ยวผมพาไป อาคันตุกะ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น
ครับ ชื่อนายกิติชัยประชากิจครับ อยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครับ ก็คือ เราได้ทำโครงการที่เกี่ยวกับ บริเวณรอบๆมหาลัยเรา แล้วก็ได้ส่งเข้าไปประกวดที่ RDPB Camp ก็คือได้ครับเข้าคัดรอบ 25 ทีม ก็ได้ไปที่สกลนคร สกลนครเสร็จถึงเพราะนั้น25 ทีมนั้นนะก็จะแบ่งเป็นย่อยๆ เป็น 12 ทีมอีก ก็คือแยกกันหมดเลย แล้วก็ใน 12 ทีมนั้นนะเราจะทำคิดโครงการกัน1ทีม 1ทีม 1 โครงการก็เป็น 12 โครงการ ที่ก่อเกิดขึ้นมา แล้วก็เราได้ ประเมินกันแล้ว สรุปกันแล้วได้ 1 โครงการก็คือโครงการนี้ ตอนอยากจะบอกว่าตอนแรกก็คือเราได้โทรมาหาคือพี่นิกแกเป็นคนที่ว่าโทรหาพี่ที่นี่ครับ แล้วก็พี่ที่นี่ก็บอกว่าที่นี่มันก็ขาดแคลนมันก็กันดารอยู่ผมมาเห็นภาพจริงโอ้กันดารมากมากกว่าที่เขาบอกอีก ก็คือทั้งสภาพอากาศแล้วก็ บริเวณใกล้เคียงห้องน้ำอาคารแบบนี้แล้วก็เราจะมาปรับปรุงให้เขา จริงๆก็เพราะว่าก็ทำปลาใช่ไหมครับก็จะได้มีอาหารด้วยปลูกผักหนึ่งก็เป็นอาหารได้รายได้ก็มีนะครับแล้วก็ สามารถ ใช้ในโรงเรียนได้แล้วก็เด็กสามารถต่อยอดไปที่บ้านได้ที่โรงเรียนก็ได้ครับ สามารถเก็บผลผลิตจากโรงเรียนไปกินที่บ้านได้ให้ผู้ปกครองได้ด้วยทำตรงนี้ก็เพื่อ สนองพระกรณียกิจของพระเจ้าอยู่หัวนะครับคือพระองค์ได้เหน็ดเหนื่อยกับการ ไปนู่นมานี่ตลอดทั้งปีตลอดทุกวันนะครับ ตามที่ว่าเราเคยได้ไปที่สกลก็ซาบซึ้งมากก็เลยที่อยากจะ ทำเหมือนท่าน ให้ได้เหมือนท่าน นะครับก็คือมีแรงบันดาลใจมาจากท่านนะครับ <laughs> คือมาตอนแรกๆอยากบอกเลยว่าเป็นพื้นที่โล่งไม่มีอะไรเลยคือมีแต่หญ้าอย่างเดียวไถก็ไม่ได้ไถอะไรหมดเลย เรามาปรับปรุง ให้ใช้งานได้ให้สามารถนำผักที่เราปลูกนำไปกินได้ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดแล้วตอนนี้ <laughs> แล้วก็ เราอยากที่จะให้เป็นพื้นที่ตรงนี้ที่ว่าดั้งเดิมมีเป็นแต่หญ้าไม่สามารถกินได้ เรากลับ ทำเป็นพื้นที่ตรงนี้ให้สามารถกินได้นะครับถ้าเราทำอย่างนั้นหนึ่งความยั่งยืนไม่มีเลย สอง ที่นี่จะเป็นยังไงเราไม่รู้เราไม่ได้เข้ามาครับ ก็เลยอยากที่ว่ามาทำเองมาศึกษาเองแล้วก็ ต่อยอดให้เองเนี่ยนะครับคือ ทั้งบอกน้องทั้งสอนน้องแล้วก็ทำให้ทุกอย่าง เพื่อจะให้เกิดความยั่งยืนที่สุด อยากบอกเหมือนกันว่าตรงนี้บริเวณ ในเตาทั้งหมดเลยส่วนใหญ่ผู้ปกครองของนักเรียนอ่ะ จะเป็นอาชีพเกษตรกร ถึง หาเช้ากินค่ำแล้วก็ช่วงนี้ราคายางก็ถูกราคาผลไม้ก็ นานๆทีจะเป็นปีหนึ่งเป็นหนึ่งครั้งแบบนี้ก็อยากที่จะให้มีแบบอาหารกลางวันอยากให้มีอาหารกินทุกมื้อ นะครับคือจะได้มีรายได้ด้วยแล้วก็มีอาหารด้วยใช่ไหมครับ การเลี้ยงปลาเราอาจจะบอกว่าเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ก็ได้เลี้ยงปลาในกระชังก็ได้ปลูกผักที่ไหนก็ได้ไร้ดินก็ได้และไม่ใช่ไร้ดินก็ได้อะไรแบบนี้ครับ คือทุกพื้นที่เราสามารถเอามากินได้หมด คือเราปลูกได้หมดเลย เราถือว่า เราได้ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หนึ่งเราได้บุญแน่นอน แล้วก็สองเราได้ใจ อิ่มใจอะครับในแบบนี้มากกว่า รู้สึกว่า เราสูงขึ้น นี่หมายว่าใจเราสูงขึ้นกว่าแบบนั้นคือเราทั้งทำตามแล้วก็ลอกเลียนท่านทุกอย่าง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทั้งชาวบ้านแล้วก็ตัวเองครับ เกี่ยวกับอาหารกลางวันมากกว่าตอนนี้เพราะว่าสมเด็จพระเทพ ก็ท่านก็ ทำอาหารกลางวันแบบนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากท่านที่ทำโครงการส่งไปประกวดก็เป็นอาหารกลางวันเหมือนกันแล้วก็เราก็มีความรู้อยู่ที่นั่นอยู่แล้วเราก็สามารถนำมาปรับใช้กับตรงนี้ได้มากกว่าคือตรงนู้นได้แล้วตรงนี้ได้มากกว่าแบบนี้ครับ คือมันได้ครอบคลุมมากกว่า ก็อยากจะขอบคุณ ทีมงานของ RDPB Camp แล้วก็สำนักงาน กปร.แล้วก็เพื่อนๆทุกมหาลัยที่ว่าได้มาร่วมกันแล้วก็มีที่สำคัญที่สุดก็คือชาวบ้านที่นี่ โรงเรียนบ้านในเตาอาจารย์ คุณครูนักเรียนแล้วก็ชาวบ้านต่างๆที่ว่าคอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอด ทั้ง ยานพาหนะก็เป็นของชาวบ้านทั้งอาหารกลางวันอาหารเย็นทุกมื้อเขาจัดให้หมดนะก็อุปกรณ์อะไรต่างๆเขาบริการให้หมดเราแค่มาทำแล้วก็ดูแลแล้วก็จัดสรรให้ดีแค่นั้นครับ ก็อยากจะกล่าวว่า อยากจะขอบคุณพระองค์นะครับที่ว่าคอยเป็นต้นแบบให้ ประชาชนชาวไทยนะครับประชาชนชาวไทยก็อยากจะขอบคุณพระองค์เหมือนกันขอบคุณมากๆก็อยากจะ ถ้ามีโอกาสนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาเข้าร่วมให้มาประกวดโครงการนำเสนอโครงการมาที่ สำนักงาน กปร.เพื่อที่จะได้มาเข้าร่วมกันอีกครั้ง
เพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจุฑามาศนรชานะคะ เป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ไม่ก็ยังมีแนวคิดเดิมก็คือด้านการอนุรักษ์เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันคือการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นธนาคารอาสาที่เราได้มีโอกาสได้มาทำใน จุดนี้ แล้วเราก็มีเวลาว่างจุดนี้ เราก็เลยพาเพื่อนชวนกันมาค่ะ รู้สึกว่าการได้มาทำอะไรแบบนี้มันไม่ได้ประโยชน์แค่ตัวเราเอง มันได้สร้างประโยชน์ให้กับเด็กชุมชน แล้วก็ส่วนรวมอีกอะค่ะ มันก็ชื่อโครงการมันก็บอกอยู่แล้วนะคะ มันเป็นธนาคารอาสา คนเราทุกคนนะคะจะมีจิตสำนึกในตัวอยู่แล้ว ที่ว่าเราเกิดมาอยู่แล้วว่าเราจะทำยังไงที่จะรู้จักการแบ่งปันอะไรต่ออะไร แล้วก็หนูได้เกิดมาเป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากจะพัฒนาบ้านเกิดตัวเอง หนูก็เป็นคนใต้ ยิ่งพอได้รู้ว่าเป็นที่จังหวัดตรังก็อาสามาเลยค่ะ รู้สึกการที่เราได้มาพัฒนาบ้านเกิดตัวเอง มันก็เป็นอะไรเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่หนูอะค่ะ ดีใจมากค่ะท้อมากตอนที่แบบไม่เสร็จนอนกันแบบดึกดื่น แต่พอวันนี้ได้เห็นเพื่อนช่วยกันทำหลายๆคนร่วมแรงร่วมใจ บางคนไม่รู้จักกันแต่ต้องมาทำงานอย่างนี้ไม่อยากทำเหนื่อยก็ได้ต้องมาทำ พอเห็นนะคะ มันนึกถึงว่าเด็กๆอะจะได้อะไรมากกว่านี้ ได้แบบ จากถ้าเรามาสอนเรามาเอาอาหารเอาของมาบริจาคให้เขากิน แต่เราเปลี่ยนความคิดเรามาทำวิธีการหาอาหารให้เขาสอนวิธีการหาปลาให้เขาสร้างที่หาปลาให้เขาหนูว่ามันเป็นการสร้างอาหารแล้วเด็กๆอ่ะเขาก็จะมีการรู้จักวิธีดำรงชีวิตของตัวเขาเองได้ค่ะหนูก็ว่าธนาคารอาสาถ้าจะมีต่อยอดไปเรื่อยๆหนูก็จะยินดีแล้วก็จะพาเพื่อนชวนเพื่อนๆมาทำความดีร่วมขึ้นไปอีกถ้ามีโครงการดีๆอย่างนี้หนูก็จะกลับมาอีกครั้งค่ะหนูก็เดินตามรอยพระองค์ท่านอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการที่เรามาจุดนี้เราอะทำตาม และเราก็เลยพัฒนาตัวเองให้เป็นแบบอย่างเพื่อให้คนอื่นได้มาทำในจุดนี้ สอนเขาว่า เกษตร พอทฤษฎีพอเพียงทำยังไง สร้างแปลงปลูกผัก สร้างกระชังล้างปลา และหนูยังสร้างฐานการเรียนรู้เพื่อให้น้องๆค่ะได้มาเรียนรู้จุดนี้ หนูว่าเมื่อไหร่ที่น้องเขาค่ะ ได้เดินตามรอยเท้าพ่อวันหนึ่งเขาก็จะเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนอีกต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็ดีใจนะคะที่พี่เขามีโครงการมีงบประมาณสนับสนุนจุดนี้ ซึ่งมันในสมัยนี้ค่ะหายากมากหน่วยงานที่จะมาสนับสนุนให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พวกเราก็แค่ลงแรงลงใจ แต่เขา ให้มากกว่านั้นค่ะ แล้วก็ถ้าไม่มีพี่ๆหรือสำนักงานกปร.นะคะ ก็จะไม่มีโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้น สังคมก็จะไม่ เจริญขึ้นอย่างนี้ค่ะ ก็อยากให้อดทนนะคะ สู้ถึงแม้ว่าเราจะเหน็ดเหนื่อย แต่เราอ่ะต้องคิดถึงว่าสิ่งที่น้องจะได้สิ่งที่สังคมจะได้อ่ะมันมีค่ามีมูลค่ามากกว่าสิ่งที่เราเหน็ดเหนื่อยไป วันหนึ่งเราจะเห็นเองเราเห็นรอยยิ้มของเขา หยาดเหงื่อของเราที่ออกมาสำหรับทุ่มเททุกอย่างค่ะ มันจะเป็นความปลื้มปิติที่เราได้ทำสิ่งดีๆ ได้เดินตามรอยเท้าพ่อ และเป็นแบบอย่างสอนให้เยาวชนได้เดินตามรอยเท้าพ่อตามไปด้วยค่ะ อยากจะให้ จิตอาสาทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาประชาชนทั่วไปนะคะ เรามาร่วมกันเดินตามรอยเท้าของพ่อ สร้างรูปลักษณ์สร้างเอกลักษณ์ที่ว่าสร้างวิธีการพระองค์ท่านนะคะก็ได้เป็น ตัวอย่างที่ดี แล้ววันหนึ่งพวกเราอะค่ะ ก็ได้มาเดินตามรอยเท้าของพ่อ แล้วยังจะเป็นต้นแบบเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เดินตามรอยเท้าของพ่อเป็นรุ่นเป็นรุ่นต่อไปเรื่อยๆค่ะ ต้องขอบคุณสำนักงานกปรนะคะ พี่ๆหลาย ๆ หน่วยงาน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาทั่วทุกมหาวิทยาลัยนะคะ เราเหนื่อยเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา นั่งรถไฟกว่า 15 ชั่วโมงเลทเหนื่อยกันมาก แต่ว่าที่เรามาทำทุกวันนี้ค่ะ เพื่อสร้างโอกาสสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม อยากให้ทุกคนภูมิใจที่ได้มาทำจุดๆนี้ค่ะ
มีกี่หมื่นกี่พันโครงการสร้างไว้ รวมใจกันสักครั้งหนึ่งทำตามเพื่อท่านได้ไหม นับจากนี้ตั้งใจพร้อมใจช่วยกัน
ร้อยมือรวมกัน ตั้งมั่นทำความดีงาม
ล้านใจรวมกัน เดินตามด้วยความเพียงพอ เพราะมีเป็นหมื่นเป็นพัน ที่เรานั้นต้องสานต่อ ทำให้พ่อของเราสุขใจร่วมกัน
ร้อยมือรวมกัน ตั้งมั่นทำความดีงาม
ล้านใจรวมกัน เดินตามด้วยความเพียงพอ เพราะมีเป็นหมื่นเป็นพัน ที่เรานั้นต้องสานต่อ ทำให้พ่ ของเราสุขใจร่วมกัน
รู้ไหมว่าทั้งดินทั้งน้ำลมไฟ
ท่านคิดท่านเตรียมไว้ให้เราอย่างดี ไม่เคยมีพระราชา
ครับในส่วนของความเป็นมานะครับก็คือแต่เดิมเลยเนี่ยครับ พวกเรานะครับได้ทราบมาว่าทางโรงเรียนเนี่ยครับไม่มีงบประมาณที่จะมา support ในเรื่องอาหารกลางวันของน้องๆครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ โรงเรียนบ้านในเตาเนี่ยอยู่ห่างไกลนะครับจากในตัวเมืองถึงเกือบ 25 กิโลเลยอย่างเงี้ยครับถึงจะสู่สิ่งที่มีสิ่งปลูกสร้างเยอะๆอย่างเงี้ยครับก็คือในเรื่องของงบประมาณอะไรต่างๆครับพวกเราก็เลยเล็งเห็นว่าน้องๆอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยไม่มีเรื่อง support เรื่องอาหารกลางวัน พวกเราก็เลยคิดว่าอยากมาสร้างแหล่งอาหารให้กับน้องๆ โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงครับ ก็คือมีไก่ใช่ไหมครับ มีปลา แล้วก็มีผักต่างๆนะครับ ซึ่งน้องๆสามารถนำผลผลิตพวกนี้ไปประกอบอาหารได้ แล้วก็สามารถนำผลผลิตที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจากการกินเนี่ยเอาไป ขายจำหน่ายได้ในตลาดครับผมสำหรับโครงการของพวกเรานะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีทางด้านของสำนักงานกปรนะครับที่เข้ามาช่วย support ในเรื่องงบประมาณนะครับ ในการทำในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือพวกเราเนี่ยเป็นนิสิตนักศึกษานะครับจากทั่วประเทศนะครับ ที่มีแรงนะครับ แล้วก็มีจิตอาสาทุกคนนะครับ แต่ยังขาดเงินนะครับ งบประมาณในการจัดสรรพอดีทางสำนักงานกปรนะครับได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเรานะครับ จึงทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาครับสำหรับความรู้สึกของตัวผมเองนะครับ ผมรู้สึกว่าโครงการนี้พวกผมได้หลายๆหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมิตรภาพอย่างหนึ่งผลเป้าหมายของเราเลยคือ อยากให้น้องๆมีอาหารกลางวันในการรับประทาน อยากให้น้องๆมีรายได้เสริมจากการนำผักหรือผลผลิตของน้องๆเนี่ยไปจำหน่ายในตลาดครับญาติพี่น้องเราก็ไม่ใช่ตัวส่วนตัวเองเนี่ยผมมองว่าเราอ่ะมีใช่ไหมครับ เรามีหลายอย่างมากกว่าคนอื่นในที่ที่เพียงพอมากกว่าคนอื่น คือประมาณว่ามัน พูดแบบในใจคือ เรามีแต่เขาไม่มีอย่างเงี้ยครับ เราเองเนี่ยมีกินมีทุกวันอย่างนี้เราไปโรงเรียนแต่ก่อนนี้ใช่ไหมครับมีอาหารกลางวันรับประทานตลอดอย่างนี้ครับแต่ว่าน้องๆในที่ที่ไกลอย่างเงี้ยครับหลายๆอย่างเงี้ยครับยังขาดแคลนทางด้านนี้อย่างเงี้ยครับพวกผมเองเนี่ย ก็มีหลายอย่างเรียนระดับมหาวิทยาลัยมาแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ กับน้องๆอย่างเงี้ยครับที่ อาหารกลางวันยังไม่เพียงพอบางวันมีบ้างไม่มีบ้างอย่างเงี้ยครับแล้วอาชีพส่วนใหญ่แถวนี้ก็คือปลูกปาล์มกับยางอย่างเงี้ยครับ ก็ครับผม มัน พวกผมเลยอยากมาช่วยน้องๆให้น้องๆมีอาหารกลางวันทานทุกวันกินอิ่มทุกวันอย่างเงี้ยครับมีเงินจากตรงนี้ไม่ต้องไปขอพ่อแม่เพิ่มอย่างเงี้ยครับสำหรับแรงบันดาลใจของผมนะครับหลายๆคนก็อาจจะเป็นเหมือนผมเหมือนกันนะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยไปทุกที่ทุกแห่งนะครับ ท่านได้ให้ คำสอนดีๆหลายๆอย่าง อย่างที่เราเห็นกันเลยและสามารถใช้ได้เห็นผลจริงจังและเห็นผลกับทุกๆคนเลยที่นำปรัชญานี้ไปใช้นะครับก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราน่ะอยู่แบบพอเพียงใช่ไหมครับมีปลา เหลือกินก็เอาไปขายได้มีเงินมีผักเหลือกินก็เอาไปขายได้มีไก่ไก่ออกไข่เหลือกินเอาไปขายได้เงินก็เอาสามารถเอามาใช้ได้หมุนรอบอย่างนี้ได้เรื่อยๆ พอเป็นผลผลิตมีเงินก็นำกลับมาครับ ในหลวงท่านให้ปรัชญาหลายๆอย่างกับพวกเราไปเยอะครับ แล้วผมเองเนี่ยเป็นนิสิตนักศึกษาส่วนตัวแล้วคืออยากตามรอยเท้าท่านครับอยากให้ ทุกคน มีกินไม่ต้องอดๆอยากๆไม่ต้องมาลำบากครับผมสำหรับพวกผมนะครับได้ไปเรียนรู้ที่ ศูนย์พัฒนานะครับภูพานนะครับก็ได้เห็นหลายอย่างครับทางศูนย์พัฒนาภูพานก็ได้สอนหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเตรียมดินการขุดแปลงเกษตรและพวกเราได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเกษตรกรได้รู้หลายๆอย่างมาว่าการที่ดินเปรี้ยวต้องทำยังไงดินขาดสารอาหารต้องทำยังไงควรเพิ่มจุลินทรีย์ตัวไหนควรเพิ่มอะไรลงไปในดินเพื่อให้ผลผลิตออกมาสวยงามไม่ต้องพึ่งสารเคมีไม่ต้องพึ่งยาฆ่าแมลงอย่างนี้ครับและพวกเราก็ได้ติดต่อกันด้วยพวกเราเนี่ยเป็นนิสิตนักศึกษาจากทั่วประเทศใช่ไหมครับพวกเราก็ใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ครับเข้ามาช่วยในการ support ในการประชุมประสานงานว่าพวกเราจะทำกันยังไงออกแบบงานยังไงอยากให้งานออกมายังไงจนถึงวันนี้ วันที่เราเริ่มทำกิจกรรมเราก็ มาทำกิจกรรมกันนะครับโดยมีงบประมาณของสำนักงาน กปร.ที่มาช่วย support ช่วยในเรื่องการเดินทางหลายๆอย่างของพวกเราครับทำให้พวกเราได้มารวมตัวกันแล้วก็ได้สร้างตามวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่เราอยากจะทำครับถ้าพูดถึงอยากมีเงินมาซื้อของให้น้องมันก็ได้แล้วก็หมดไปแต่ถ้าตัวนี้มันเหมือนเป็นการลงทุนนะครับเราลงทุนตัวนี้ไปน้องๆสามารถนำสิ่งที่เราลงทุนเนี่ยไปต่อยอดได้อีกอย่างเช่นเราลงทุนเรื่องผักเรื่องเม็ดพันธุ์ใช่ไหมครับเราลงทุนไปในดินมีผลผลิตออกมามีเงินน้องสามารถนำเงินเนี่ยไปซื้อเม็ดผักต่อได้สามารถนำผลิตต่อได้ไปขายต่อได้อีกมีเงินกลับมาอย่างนี้เป็นการหมุนเวียนปลาไก่ก็เช่นเดียวกันครับปลา มีปลาก็มีเงิน มีเงินก็สามารถซื้อลูกปลามาเลี้ยงต่อได้เหมือนกันครับหลังจากโครงการนี้เสร็จสิ้นพวกผมเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่อยากให้โครงการนี้เกิดขึ้นอยากให้โครงการนี้ อยากให้น้องๆมีอาหารกลางวันกินแต่โครงการนี้จะไม่ยั่งยืนเลยถ้าน้องๆไม่ดูแลต่อถ้าน้องๆไม่ทำต่อพวกผมเองเนี่ยอยากปลูกฝังให้น้องๆรู้ว่าการที่น้องๆเนี่ยจะมีสิ่งที่ใช้กันต่อไปเรื่อยๆมีเงินใช้หรือมีอาหารกลางวันทานไปตลอดน้องๆต้องมีการ ต้องมีการทำและสร้างตัวนั้นไปเรื่อยๆครับ โดย ให้น้องเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลย อย่างเช่น น้องๆอาจจะแบ่งเวรกันมาให้อาหารปลาให้อาหารไก่ แล้วก็แบ่งเวรกันมารดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยบ้าง ปุ๋ยก็ไม่ได้ปุ๋ยจากไหนก็คือขี้วัวหรือมูลสัตว์ต่างๆ มูลไก่ที่เราเลี้ยงใช่ไหมครับ ก็สามารถนำมูลไก่เนี่ยไปใส่กับแปลงผักได้ ไม่ต้องไปเสียเงินอะไรเลย พวกผมก็แค่ส่วนหนึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของน้องๆ เพื่อให้น้องๆเนี่ยมีจุดต่อๆไปเรื่อยๆครับ ผมกลับมองว่าผมอ่ะเป็นคนคนหนึ่งในหลวงก็เป็นคนคนหนึ่ง ในหลวงทำได้ ในหลวงมาทุกที่ไปทุกที่ ซึ่งสมัยแต่ก่อนเนี่ยความเจริญยังไม่ขนาดนี้ สมัยแต่ก่อนเนี่ยดินที่นี่อาจจะแห้งแล้ง อาจจะเกิดการแห้งแล้งอาจจะเสียมากกว่านี้ ในหลวงท่านยังทรงมาถึงที่นี่ ในหลวงท่านยังทรงทำได้ทุกอย่าง กับพวกผม ซึ่งเกิดในยุคสมัยนี้ ความเจริญมากกว่า ในหลวงท่านยังทำได้ทำไมผมจะทำไม่ได้ ในหลวงท่านไปได้ทำไมผมถึงไปไม่ได้ ในหลวงท่านสามารถทำให้ประสบนิกรของท่านมีกินมีอยู่ได้ทำไมผมถึงจะทำให้โรงเรียนนี้ทำให้น้องๆเนี่ยมีกินมีอยู่ต่อไปไม่ได้ สำหรับความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ยผมคนหนึ่งเลย ดีใจมากที่ได้เกิดบนแผ่นดินไทยนะครับ บนแผ่นดินไทยเนี่ย ทรงมีในหลวงที่เป็นในหลวงยิ่งกว่าเป็นพระราชาเหนือพระราชาครับ ซึ่งท่านได้ให้อะไรหลาย ๆ อย่าง ท่านไม่ใช่แค่ว่าปกครองให้ประสบนิกรอยู่เย็นเป็นสุข ท่านยังมาดูแลเรื่องปากท้องของประสบนิกร ไม่ให้ยากจน ให้มีเงินใช้ ให้มีอาหารกิน ผมเองเนี่ย ที่บ้านผมเองเนี่ยทำเกี่ยวกับอาชีพเกษตรกรอยู่แล้ว ตัวบ้านผมเองเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับสวนผลไม้ใช่ไหมครับ อย่างหนึ่งเลยผมได้ยึดหลักของท่านมา ส่วนหนึ่งในการนำมาใช้ เช่น เรื่องของปุ๋ยยาฆ่าแมลง ยาฆ่าแมลงเนี่ยใช้ไปก็กลับผลมาทำให้ตัวเอง ในอนาคต แต่อย่างปุ๋ยตอนเนี้ย ไม่ต้องซื้ออะไรเลย รู้แค่ว่าอ่ะมีมูลวัวเอามาใส่ ก็สามารถทำได้แล้ว เป็นปุ๋ยเป็นอะไรอย่างดี ส่วนตัวแล้วเนี่ยท่านได้สอนอะไรหลาย ๆ อย่างเลยครับ มันเป็นความดีใจอย่างหนึ่งอะครับ ที่ได้เกิดมา อยู่ที่นี่อยู่แผ่นดินไทย ไปไหนก็สะดวกสบาย ไม่ต้องลำบาก ไม่มี อะไรอยู่แล้ว เพราะคนคนนี้ครับ เพราะท่านเนี่ยแหละครับ ไปทุกที่ เบิกทางให้เราถางทางให้เราเรียบร้อย อยู่แค่เราเนี่ยจะเดินตามท่านหรือเปล่าท่านเองครับ
เป็นพัน ที่เรานั้นต้องสานต่อ ทำให้พ่อของเราสุขใจร่วมกัน
รู้ไหมว่าทั้งดินทั้งน้ำลมไฟ
ท่านคิดท่านเตรียมไว้ให้เราอย่างดี ไม่เคยมีพระราชาองค์ใดที่ในโลกนี้ ที่เหนื่อยและทุ่มเท อย่างที่ท่านทำ ร้อยมือรวมกัน ตั้งมั่นทำความดีงาม ล้านใจรวมกัน เดินตามด้วยความเพียงพอ เพราะมีเป็นหมื่นเป็นพัน ที่เรานั้นต้องสานต่อ ทำให้พ่อของเราสุขใจร่วมกัน ร้อยมือรวมกัน ตั้งมั่นทำความดีงาม ล้านใจรวมกัน
ขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับ ที่ติดตามรายการอาคันตุกะนะครับ เราขออาสาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่พักที่กินที่น่าสนใจมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับ ขอให้ได้มีความสุขกับการรับชมนะครับ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพทั้งกายและใจแข็งแรงขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ท่านทำ เพื่อเรามาแล้วเท่าไร
ทำให้พ่อของเราสุขใจร่วมกัน ทำดีให้พ่อของเรา